สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ กองทัพรัสเซียนั้นได้เสียเหลี่ยมกองทัพยูเครนมากถึง สาม สมรภูมิ ซึ่งการรบในแต่ละสมรภูมินั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไร นอกจากนี้ยังมีข่าวคราวอะไรบ้างที่สำคัญกับยูเครน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของโอลิครีฟกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้กองทัพรัสเซียนั้นพยายามที่จะรุกครั้งใหญ่เข้าใส่ยูเครน เนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียคาดการผิดนะครับ โดยพวกเขาคิดว่ากองทัพยูเครนตอนนี้น่าจะมีกำลังรบไม่มากนัก จึงได้ทำการรุกเข้าใส่ยูเครนในหลายๆพื้นที่ทั้งนี้ล่าสุดนะครับ การรบกันในโอลิครีฟนั้น กองทัพรัสเซียก็ได้เคลื่อนกำลังพลรถถังยานเกราะจำนวนมาก ออกมาจากพื้นที่ของโนโวปอคอเพียบกาเพื่อที่จะต้องการขับไล่กองกำลังของยูเครน ให้ออกไปจากหมู่บ้านโรโบติเน่ให้ได้ อย่างไรก็ตามการรบกันในจุดนี้ กองทัพของทางยูเครนนั้น สามารถทำลายรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซีย รวมกันได้มากถึง สิบเอ็ด คันครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยนั้น ก็ได้กล่าวว่ากองทัพรัสเซียค่อนข้างที่จะโชคดีอยู่ครับ หากว่ากองทัพยูเครนนั้นมีกระสุนปืนใหญ่ที่มากพอ กองทัพรัสเซียอาจจะต้องสูญเสียหนักกว่านี้มากครับ ส่วนความได้เปรียบของกองทัพรัสเซียในเรื่องการใช้กำลังทางอากาศในช่วงนี้ เพราะว่ากองทัพรัสเซียไม่ค่อยที่จะกล้าใช้งานเครื่องบินรบแบบซู สามสิบสี่ มากนัก หลังจากที่พวกเขานั้นได้ยึดครองเมืองอาฟดีอีฟกาได้ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยเครื่องบินรบแบบซู สามสิบสี่ ตกไปจำนวนมากนะครับ ถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะเปลี่ยนจากการใช้ระเบิดธรรมดามาเป็นระเบิดร่อนแล้วก็ตาม แต่ว่าพวกมันนั้นก็ยังคงมีจุดอ่อนนะครับ เพราะว่าการที่เครื่องบินรบแบบซู สามสิบสี่ จะปล่อยระเบิดร่อนของตนเอง เข้าถล่มเป้าหมายในระยะไกลได้ พวกมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องบินขึ้นไปสูงในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งระเบิดร่อนของกองทัพรัสเซีย มันก็เหมือนกับระเบิด เจ แดม อี อาร์ ของยูเครนเนี่ยแหละครับ ต้องบินไปสูงระดับหนึ่งเลย หลังจากที่ปล่อยระเบิดออกมา มันก็จะกางปีก แล้วก็ล่อนเข้าไปสู่เป้าหมายครับ และความที่ว่าเครื่องบินรบแบบซู สามสิบสี่ ของกองทัพรัสเซีย มันก็มีขนาดที่ใหญ่โต จึงไม่แปลกเลยที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตจะสามารถตรวจพวกมันพบ และสามารถสอยพวกมันลงมาคุกฝุ่นได้นักต่อนักแล้วครับ สิ่งนี้ทำให้นักบินของรัสเซียไม่กล้าที่จะบินเข้าใกล้เป้าหมายมากนัก ส่วนกองเรือทะเลดำของกองทัพรัสเซียในปัจจุบันนี้พบว่าถูกทางการของยูเครนทำลายไปได้หนึ่งในสามแล้วและเรือรบของกองทัพรัสเซียก็พยายามที่จะเคลื่อนตัวออกห่างจากแหลมไครเมียเพื่อป้องกันการโจมตีของยูเครนจากโดรนน้ำครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปขยายความการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาฟดีอีฟกากันต่อนะครับซึ่งมีข่าวว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้เคลื่อนกำลังออกมาจากบริเวณหมู่บ้านโทเนสกี้นะครับเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมซึ่งแอดมินก็ได้รายงานข่าวนี้ไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาขยายความกันต่อเพราะถือได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้เสียเหลี่ยมกองทัพยูเครนแบบหนักๆเลยนะครับโดยเพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นตัดสินใจรุกเข้าใส่ยูเครนครั้งใหญ่ซึ่งรัสเซียได้ใช้งานรถถังจำนวนมากถึง สามสิบหก คันและยานเกราะอีกกว่า สิบสอง คันนะครับเพราะว่าถูกทางการของยูเครนนั้นสามารถทำลายรถถังได้ในพื้นที่แห่งนี้จำนวน สิบสอง คันและยานเกราะอีก แปด คันครับส่วนทหารราบนั้นก็มีเสียชีวิตและบาดเจ็บไปเป็นจำนวนมากและล่าสุดนะครับคุณผู้ชมกระทรวงกลาโหมของทางยูเครนนั้นก็ได้เปิดภาพวิดีโอที่กองพลน้อยส่งทางอากาศที่ ยี่สิบห้า ของยูเครนได้ทำการซุ่มโจมตีกองทัพรัสเซียในบริเวณนี้จากการใช้งานจรวดต่อต้านรถถังและโดรนแบบ เอฟ พี วี ครับ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าข่าวกรองของกองทัพรัสเซียจะสามารถพลาดได้ขนาดนี้นะครับพวกเขาคงจะคิดว่ากองทัพยูเครนคงจะไม่มีกำลังรบในพื้นที่แห่งนี้มากนักพวกเขานั้นย่ามใจอย่างหนักจึงได้ส่งขบวนรถถังขนาดใหญ่เข้าบดขยี้แนวตั้งรับของยูเครนซึ่งการส่งขบวนรถถังขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่กับดักเช่นนี้ล่ะครับมันจึงได้กลายเป็นหายนะสำหรับกองทัพรัสเซียไปในที่สุดครับ ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองบักมุตกองทัพรัสเซียนั้นยังคงพยายามที่จะเข้าไปโจมตีเมืองชาชีพย่าของยูเครนให้ได้แต่ว่าการรบกันในสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถทำลายรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียได้เป็นจำนวนมากเช่นกันครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูภาพการทำลายรถถังแบบ ที เก้าสิบ เอ็ม ของกองทัพรัสเซียกันบ้างนะครับถือได้ว่ารถถังคันนี้ของกองทัพรัสเซียมันเป็นรถถังรุ่นใหม่เลยมีการป้องกันอย่างดีเลยนะครับโดยถ้าเราสังเกตจะพบว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้ติดตั้งระบบ jammer โดรนเอาไว้ด้วยก็คือตัวสีเขียวๆบนหลังคารถนั่นแหละครับอย่างไรก็ตามระบบ jammer โดรนของกองทัพรัสเซียนั้นก็ยังคงเป็นที่น่าสงสัยว่าพวกมันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนกันแน่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีของยูเครนกันต่อเลยนะครับซึ่งทางฝรั่งเศสนั้นประกาศว่าจะส่งมอบยานเกราะรุ่นเก่าจำนวนหลายร้อยคันให้กับยูเครนนอกจากนี้พวกเขายังจะส่งขีปนาวุธพื้นสู่อากาศให้กับกองทัพยูเครนเพื่อให้ประเทศยูเครนมีขีดความสามารถในการปกป้องตนเองจากการรุกรานจากกองทัพรัสเซียได้ครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเซบาสเตียนเลอคอนูรัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสบอกว่ากองทัพยูเครนนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องปกป้องแนวรบของตนเองซึ่งมีระยะทางที่ยาวมากเขาบอกว่ายานเกราะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นมันสามารถเคลื่อนย้ายทหารของยูเครนให้เข้าสู่สนามรบที่แนวหน้าได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยโดยฝรั่งเศสนั้นได้บอกว่าพวกเขาจะส่งมอบยานเกราะแบบ วี เอ บี จำนวนหลายร้อยคันให้กับยูเครนภายในปี สองพันยี่สิบสี่ และช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ครับส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศล็อตใหม่ที่ทางการฝรั่งเศสจะส่งให้ยูเครนนั้นมันจะเป็นแบบเอสเตอร์ สามสิบ นะครับถือได้ว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีศักยภาพมากถูกออกแบบมาให้สามารถสกัดกั้นเครื่องบินรบโดรนและขีปนาวุธล่อนได้ภายในพิสัยทำการอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรฝรั่งเศสนั้นบอกว่ายูเครนต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าทางการของรัสเซียนั้นได้ยกระดับการโจมตีทางอากาศต่อยูเครนอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังมานี้นะครับโดยเฉพาะการโจมตีไปที่พื้นที่ของพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนครับนอกจากนี้ทางการฝรั่งเศสก็กำลังเร่งมือที่จะพัฒนากระสุนที่มีระยะปฏิบัติการไกลและจะส่งมอบให้กับยูเครนภายในฤดูร้อนปีนี้ด้วยนะครับอันนี้แอดมินก็ไม่มั่นใจว่าเป็นกระสุนปืนใหญ่หรืออาจจะเป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นแบบ จี แอล เอส ดี บี ก็ได้นะครับซึ่งแอดมินก็มองว่าในปัจจุบันนี้สิ่งที่ยูเครนต้องการอย่างเร่งด่วนก็คือหนึ่งเลยก็จะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับเพราะจะปล่อยให้กองทัพรัสเซียนั้นขึ้นบินเครื่องบินรบแบบซูสามสิบสี่บ่อยๆไม่ได้สิ่งนี้จะทำให้กองทัพรัสเซียไม่สามารถทิ้งระเบิดร่อนได้ตามอำเภอใจและจะทำให้การบุกทางภาคพื้นดินของรัสเซียนั้นยากมากๆครับส่วนกระสุนปืนใหญ่อันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าพวกมันคือราชาแห่งสนามรบหากว่ายูเครนมีมากรัสเซียเนี่ยไม่กล้าบุกอย่างแน่นอนครับและสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก็คือระบบจรวดหลายลำกล้องพวกมันได้พิสูจน์แล้วว่ามีคุณค่าทางการรบสูงซึ่งมันก็สามารถนำไปป่วนแนวหลังของกองทัพรัสเซียได้อย่างสบายครับซึ่งยูเครนนั้นต้องรีบเติมอาวุธเรื่อยๆนะครับหากว่าชาติพันธมิตรสามารถสนับสนุนยูเครนได้อย่างต่อเนื่องกองทัพรัสเซียต้องถอดใจอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ